เร็วๆนี้นะครับ FUD ของ ADA เนี่ยมาตลอดเลยแล้วมาติดเลยแล้วเร็วๆนี้ด้วย ผมบอกเร็วๆนี้แล้วก็เร็วๆนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามชมในตัวคลิปนี้
คือ Coin Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญ ADA หรือ Cardano ด้วยกันดีกว่านะครับ เนื่องจากข่าว FUD มาตลอด เรามาดูข้อมูลจาก Into the Block นะครับ เขาบอกว่าผู้ที่สูญเสียกับ Cardano นะครับ คือหมายถึงขาดทุนนะครับ มากกว่า 80% กำลังประสบปัญหาเรื่องขาดทุน ซึ่งตัวเลขเนี่ยเท่ากับประมาณ 3.53 ล้านที่อยู่เลยนะครับ ในขณะเดียวกัน ตอนนี้นะครับมีเพียงประมาณ 682,920 กระเป๋าเท่านั้นที่ทำกำไรได้ ซึ่งน้อยกว่า 16% ของทั้งหมดที่อยู่ผู้ถือประมาณ 173,770 กระเป๋าหรือ 4% ของทั้งหมดนะครับ ถึงจุดที่สุดของราคา ADA ซึ่งราคาปัจจุบันอยู่ที่ 0.33 ดอลลาร์นะครับ ต่อตัวของโทเค็น มาดูข้อมูลตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า เขาไม่มีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ก็สามารถระบุกลุ่มผู้ซื้อโทเค็นได้นะครับ Cardano เนี่ย ที่ไม่สามารถทำกำไรที่ใหญ่ที่สุดนะครับ 3 กลุ่ม กลุ่มแรกนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 669,370 กระเป๋าเนี่ย ซื้อ ADA ระหว่างราคา 1.71 ดอลลาร์ ถึง 2.97 ดอลลาร์นะครับ ครั้งสุดท้ายที่ราคาดังกล่าวเนี่ย ก็สังเกตว่าช่วงครึ่งปีหลังของปี 2021 เนี่ย ท่ามกลางการพุ่งขึ้นครั้งใหญ่ล่าสุดนะครับ ที่ประมาณ 3 ดอลลาร์กว่าๆนะ ฉะนั้นกลุ่มที่ 2 รองมาก็ประมาณ 560,940 นะครับ ก็อยู่ที่การซื้อต่ำกว่า 1.71 นะครับ ที่ ADA นะ แต่เริ่มต้นที่ 1.29 นะครับ ซึ่งสุดท้ายนะครับ กลุ่มโทเค็นก็เป็นช่วงที่มีการซื้ออยู่ที่ประมาณ 0.4 ถึง 0.5 นะครับ ดอลลาร์ อยู่ที่ประมาณ 551,610 address และก็ขณะนี้นะครับ ประมาณ 8.17 พันล้าน ADA นะครับ งบดุลอยู่ทั้ง 3 กลุ่ม อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือจำนวนของ ADA ที่ซื้อนะ โดยขาดทุนมากกว่า 8.71 พันล้านเหรียญนะครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่มของผู้ซื้อโทเค็นที่ราคา 0.36 ดอล นะครับ ถึง 0.4 ดอลลาร์ โดยรวมแล้ว ADA มาประมาณ 25.7 พันล้านรายการนะครับ โดยขาดทุนซึ่งเป็น 4 เท่าของจำนวนเงินทั้งหมดที่ทำการลงทุนนั่นเอง เรามาดูเชิงเทคนิคด้วยกันนะครับ เนื่องจากตอนนี้ ADA ไม่สามารถเรียกคืนพื้นที่แนวต้านระยะยาวที่ 0.400 ดอลลาร์ได้นะครับ และก็พื้นที่สำคัญที่จะสนับสนุนแนวต้านตั้งแต่ ระยะตั้งแต่ปี 2018 นะครับก็เป็นไอคอนสีแดงสีเขียว ดังนั้นไม่ว่าจะเรียกคืนหรือถูกปฏิเสธจะมีผลต่อแนวโน้มในอนาคตด้วย ฉะนั้นการเรียกคืนพื้นที่นะครับที่ 0.400 ดอลลาร์เนี่ยอาจนำไปสู่การเพิ่มขึ้น 0.570 ดอลลาร์นะครับ อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหว ก็ยังเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องนะครับ และทำให้ราคาร่วง ซึ่งแนวรับถัดไปคือ 0.160 นะครับดอลลาร์ เส้น RSI เป็นยังไงนะครับ ก็เป็นขาลงในขณะเดียวกันราคา ADA ก็ถูกปฏิเสธ RSI ก็ถูกปฏิเสธโดยเส้น 50 นะครับ และคงยังขยับ แนวโน้มยังเป็นขาลงตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะครับ ฉะนั้น อาจจะมีการเคลื่อนไหวราคาอะไรขึ้นในอนาคตก็ได้ เพราะตอนนี้ไซด์เวย์แล้วออกข้างอย่างเดียวนะครับ มีแนวโน้มว่าจะลงด้วย เรามาดูข้อมูลจาก Trading View นะครับ ที่เป็น ADA ต่อ USD ด้วย ตั้งแต่วันที่ 16 กุมภานะครับ เมื่อดูกราฟเนี่ยไอคอนสีแดงเนี่ย เทคนิคก็วัดนะครับว่า เป็นกราฟรายวันนะครับ ก็แสดงให้เห็นราคาเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ อาจลดลงไปที่แนวรับด้วย เขาก็เลยมาดูที่ฟิโบนัชชีนะครับที่ 0.5 Fibonacci retracement นะครับที่ 0.33 ดอลลาร์นะครับวันนี้กราฟ 1 วันนะ เนี่ยเป็น เหตุนะครับทำให้เห็นแนวรับค่อนข้าง ชัดเจนนะครับเราก็เป็นแนวนอนคือมัน sideway นะครับ ดังนั้นราคาจะตกลงไปด้านล่างหรือเด้งขึ้นเนี่ย เราก็ไม่สามารถจะหาในอนาคตได้นะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกับชิบะที่พยายามที่จะฝ่าวงล้อม อันนี้ไม่มีฝ่าเลยนะครับ ก็น่าเป็นห่วงนะครับเขาบอกว่าในกรณีถ้าเกิดหากทะลุแนวรับที่ระดับที่ 0.618 Fibo นะครับ หรือ Fib Retracement ได้นะครับที่ 0.309 ดอลลาร์ แต่เนื่องจากราคา เนื่องจากมันเป็นเพียงแนวนอนนะครับของ Fib นะครับ ก็จึงอาจจะหาข้อสรุปได้ยากนะครับ ว่าจะเป็นการกลับตัวเมื่อไหร่นะครับ ฉะนั้นรายละเอียดก็ ของ กราฟรายวันก็มีประมาณนี้ ฉะนั้นตอนนี้นะครับเขาก็ บอกเหมือนกันนะครับ ว่านับตั้งแต่ขึ้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่าราคาของ ADA เนี่ย เสร็จสิ้นนะครับ การเคลื่อนไหวขาลง 5 ขึ้นนะครับ สิ่งนี้มักจะตามมาด้วยชุมชนเนี่ย ก็ สูญเสีย ราคาหรือกำไรจำนวนพอสมควรนะครับ ความจริงที่ว่าราคาอาจปรับฐานนะสิ้นสุดแล้วก็บรรจบของระดับ ตอนนี้นะครับเขาก็ใช้เส้น RSI มาหานะครับว่า แนวโน้มมันจะเป็นยังไงในอนาคตเนาะ เพราะตอนนี้หลายสำนักนะครับเขาบอกว่า ADA เนี่ยดูเป็นขาลงละ นะครับ แต่เขาบอกว่าราคาของ ADA เนี่ย มัน sideway เราก็ขึ้นลงเป็น 5 wave แล้วนะครับเขาก็บอกว่ามันก็ถ้าเกิดมันกาวนะ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ว่าขาลงมันจะ ถึงจุดมันจบแล้วนะครับ ใกล้ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้ ก็ RSI ระยะสั้นสนับสนุนเป็นไปได้นะครับ ว่าจะมีการปรับขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็ เราก็เห็นแล้วว่ามันลงมากเกินไปแล้วนะครับ ฉะนั้น เขาก็เชื่อว่ามีวาฬเก็บนะครับ แต่มันไม่เหมือนชิบะเนาะนะครับ เราก็เหรียญตัวอื่นๆที่มันยังโผล่เส้น แนวอุปทานนะครับ ไปได้นะครับ หรือเส้นที่มีแรงขายเยอะๆ เขาบอกว่าถ้าเกิดมันผ่านไอ้เส้น Fib Retracement นะครับที่ 0.5 ถึง 0.618 ได้ นะครับไอ้เส้นสีแดงอ่ะคาดการณ์ว่าราคาจะกลับไปที่ 0.371 ถึง 0.384 นะครับ เขาคาดการณ์ว่าถ้าเกิดมันขึ้นไปได้ราคาก็น่าจะลงอีกนะครับ ถ้าในทางกลับกันมันเพิ่มขึ้นนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเป็นแนวต้านตัวสำคัญที่สุดคือ 0.421 นะครับ ฉะนั้นถ้าตลาดเนี่ยเป็นหมีแล้วก็เป็นโมฆะในขณะนี้นะครับ ราคาของ ADA เนี่ย เขาก็หวังนะครับว่า 421 เนี่ยน่าจะต้องไปให้ได้ ถ้าไปได้อีก ราคาเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ 0.570 ดอลลาร์ แล้วเขาก็มาดูกราฟนะครับราย 6 ชั่วโมงอีกรอบหนึ่ง ซึ่งราย 6 ชั่วโมงเนี่ยก็สำคัญมากนะครับ เขาบอกว่าแนวโน้ม ก็มีโอกาสที่จะกลับเป็นขาขึ้นค่อนข้างมากนะครับ ให้มันลงไปเนี่ย มันคงไม่ลงไปกว่านี้แหละนะครับ เขาดูจากราคา BTC ด้วยหรืออะไรด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันลงก็ลงตาม BTC ถ้าเกิดมันอยู่อย่างเงี้ย BTC อยู่อย่างเงี้ย ราคาก็น่าจะอยู่อย่างนี้ นะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่าเป็นไปได้นะครับว่าในช่วงนี้ราคาจะกลับขึ้นไปที่ 0.371 ถึง 0.384 นะครับ และ ถ้า ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เขาบอกว่าบางช่วงบางจังหวะเนี่ยอาจจะกลับไปที่ 0.309 อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ คือไปวัดตรงนั้นนะครับ แต่เขาบอกว่ายังไงในระยะสั้นคือ 0.421 นะครับ และถ้าเกิดไปต่อได้สามารถปั๊มราคาคือ 0.570 ไปได้หรือไม่ได้ก็ต้องว่ากันนะครับ ดูยากมาก ADA Stablecoin จริงๆ โอเค โดยข้อมูลทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็ ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เรามีกลุ่ม ADA นะครับ เป็นไลน์กลุ่มนะครับ เราก็มีกลุ่มสำหรับสายเทรดนะครับ ใคร นะครับ เข้ามาติดตามได้เลยคือ COIN NEWS MOON VIP นะครับ ก็จะทิ้งลิงก์ไว้เป็นลิงก์แรกเลยนะครับ ลองเข้ามาพูดคุยด้วยกันนะครับ เข้ามาเทรดด้วยกัน โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ และสำหรับนี้ผมหวังว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า ADA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Bitget นะครับมีอีเวนต์พิเศษนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Spot Copy Trade นะครับเข้ามาร่วมกันได้เลยใครเทรดSpot สำหรับ Copy Trade นะครับเป็นผู้ชนะแล้วก็ มีการแชร์ผู้ติดตามมากที่สุดนะครับรางวัลก็ถึง 1,000 BGB นะครับแล้วก็จะมี กำหนดวันคือวันที่ 3 มีนาคมถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้นะครับก็ถือว่าใครตกรอบแล้วก็ถือว่าตกเลยนะ ก็มีรางวัลมากมายที่เข้ามานะครับก็แนะนำว่าลองเข้ามาคุยกันในกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับเป็นกลุ่มกระดาน Bitget